กราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมสวัสดีวัน เสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 20 ครับวันนี้นะฮะวันหยุดนะครับหลายพื้นที่ก็ฝนตกครับนะฮะวันนี้มาที่อยู่ ห้วยผึ้งครับ นะฮะวันนี้ก็เลยจะมา ยกเลิกโปรเจกต์ครับ ว่าจะปั้นคันนี้ครับ strada ครับปี39ครับผม เป็น strada แคป ที่แรกว่าจะปั้นนะครับ เลยยกเลิกโครงการครับ เดี๋ยวจะมารีวิว อีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็รีวิวไปแล้วแต่รีวิวคร่าวๆนะครับตอนนั้นก็ ว่าจะ ไม่ได้ขายนะครับว่าจะมา ปั้นเป็นรถยกนะครับก็เลยยกเลิกโครงการครับ ขอขายครับทีนี้นะฮะ 35,000ครับคันนี้ เดี๋ยวมาดูสเปคกันก่อนครับนี่ เบนซินออกเทล91ครับ พื้นที่ก็แฉะหน่อยครับ เดี๋ยวมาดูครับ วันนี้ใครจะไปปั้นไหม นะฮะ สีสันนะครับ ก็โอเคนะครับก็ เป็นสีเทาดำนะครับในเล่มก็เป็นสีเทาดำนะครับ อ๋อดำตรงไหนนะครับดำแต่ฝากระโปรงครับ ท้ายก็มีบุนะครับนะฮะ ฝาท้ายก็ จะทำสีมาแล้วล่ะครับนะ แต่สีฝาท้ายก็ออกไม่เงาเท่าไหร่นะครับ strada รุ่นนี้ก็รุ่น นิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รถรุ่นนี้นะครับเห็นวิ่งกันเยอะนะครับต้อง4ประตูทั้ง แคปหัวเดียวนะครับยัง เป็นที่ ตลาด ใช้งานกันอยู่นะครับ ช่วงล่างนะครับ คัดทรงคัดซีนะครับสวยนะ คันนี้สีสัน ผมว่าสวยนะครับคันนี้สวยสวยพวกซีมพวกอะไรก็ยังไม่ลอกนะครับ ยางไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ยางก็ต้องถ้าจะไปใช้งาน บรรทุกวิ่งก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับเพราะว่ายางมันเริ่มแห้งเริ่มอะไรแล้วนะฮะเป็นยางขอบ14ทั้ง4เส้นนะครับทั้ง4เส้นเลย วันนี้ฝนตกครับกระจกตัวนี้นะครับเป็น ชุบโครเมียมมานะฮะ กระจกมองข้างนะครับเนี่ยสีฟิล์มอะไรก็มืด ดีเลยนะครับมองไม่เห็นภายในนะครับ ส่วนตาก็ใสๆอยู่นะ ใสๆอยู่ครับ นี่ฮะ ใสดีสภาพก็โอเคนะครับ ราคานี้ครับแต่ถ้ารถมันเต็ม นะฮะ ในเต็นท์ในอะไรนะฮะยังมีอยู่นะครับปล่อยน้ำราคาอยู่ในเต็นท์มันอยู่น่าจะอยู่ประมาณ110,000 120,000นะครับจะไม่ข้ามนี่นะครับรุ่นนี้แต่ถ้าเป็นรถบ้านรถอะไรก็ จะอยู่ประมาณ 8-9 หมื่นประมาณนี้ครับรุ่นนี้ ถือว่ายัง โอเคอยู่นะครับ แต่ถ้าสภาพนี้นะ สภาพนี้นะครับ ไม่ สภาพนี้นะสภาพรถพวกนี้ก็อยู่ประมาณ ถ้าเป็นเครื่องเดิมของมันนะก็อยู่ประมาณ 90,000 ถึงแสนนะครับ ถ้าผมขายนะตัวนี้แต่ตัวนี้นะเป็นเครื่อง 1J นะครับ เป็นเครื่อง 1J เป็นเบนซินล้วนนะครับ เดิมทีเคยติดแก๊ส แต่ ยกเลิกออกแล้วนะครับในเล่มก็ยกเลิกออกแล้วนะครับ ถ้าสภาพนี้นะฮะ ก็อยู่ประมาณ 8-9 หมื่นถึงแสนนะครับ กระบะไม่ผุนะครับตัวถังไม่ผุนะฮะ พวกขอบพวกอันนี้ไม่ผุนะ นะครับ นี่ฮะ สภาพ พวกคิ้วพวกอะไร ตัวนี้เป็น ไฟฟ้านะฮะไฟฟ้าตัวนี้ขึ้นได้ ทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ครับ โอ้ยน้ำมาจากไหนเนี่ย น่าจะ ผมไม่ได้ เอาประตูไว้นะครับ ไม่ได้ล็อกประตูไว้นะครับ ไม่ได้ใช่ล็อกประตูหรอกไม่ได้หมุนกระจกลงนะเพิ่งมาหมุนมาขึ้นเมื่อกี้นะครับ เนี่ยตรงนี้จะเป็นลายไม้นะครับ เป็นลายไม้ครับเนี่ย พวงมาลัยก็ถือว่า ยังไม่ ช้ำเท่าไหร่นะเพราะว่าปกติตัวนี้มันจะลอกนะครับพวงมาลัย รุ่นนี้นะครับเบาะหุ้มมาใหม่ครับ เบาะหุ้ม เดินได้ แดงมาก็โอเคเลย นะฮะ ข้างหลังครับ เนี่ย ก็ยังโอเคอยู่ครับ เครื่องเสียงไม่มีนะฮะแต่ตู้ตรงนี้เขาก็ ตีมานะครับแต่ ไม่มีลำโพงมาให้นะครับ แคปเขาบอกว่านั่งได้ <laughs> นี่ฮะ ซีดี เลื่อนได้ครับ เกียร์ออโต้ นะครับ เนี่ยเก๊ก็ไม่สุดนะครับเปิดปิดได้โอเค เครื่องเสียงไม่มีให้ครับ เป็นลายไม้ครับสวยนะครับ คอนโซลก็ยังไม่สุดไม่อะไรเลย หรือว่าใครจะแยกนะครับหรือใครจะเอา แยกหัวนะฮะหัวเก๋งกระบะอย่างนี้นะครับ มีแยกถ้าผมจะแยกนะมีใครเอาหัวเก๋ง ก่อนนะครับหรือว่าเอาช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างไปพร้อมทะเบียนเลยนะครับก็จะแยกให้ครับ มาดูฝั่งนี้ครับ แยกเหมือนกันนะ ว่าถ้าจะขายแล้วก็แยกขอแต่ราคาก็ ถ้าหัวเก๋งก็ เดี๋ยวโทรมาคุยครับ โทรมาคุยกัน นะ ภายในครับเนี่ย กระจกขึ้นลงปกติครับเดี๋ยวผมไปต่อแบตเตอรี่ก่อนเพราะว่าผมเอาแบตมาใส่แล้วนะ ขายไม่มีแบตให้นะครับเพราะว่าแบตตัวนี้เป็นแบตรถเก๋งคันนี้นะผมเอามาใส่ไว้ เฉยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องครับ เนี่ย นี่ฮะ คือใครจะเอาไปเปลี่ยนเครื่องนะครับ ที่แรกผมว่าจะซื้อเครื่องมาใส่นะครับก็เลย ยุ่งยากครับก็เลย <laughs> ยกเลิกโปรเจกต์ครับ แต่ใครจะเอา ไปเปลี่ยนเครื่องเดิมนะครับเครื่องเดิมมันจะเป็น2008นะตัวนี้นะครับ ก็ต้องถ้าซื้อเครื่องเกียร์มาก็ขอ ซื้อตัว ขาเหยียบ คลัตช์ นะฮะมาใส่ด้วยนะครับกับปั๊มคลัตช์นะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เขาถอดออกเห็นไหมฮะตรงขาวๆนะฮะ ส่วนหม้อน้ำก็ใส่ได้นะครับ ใช้ได้ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับถ้าใครจะเปลี่ยนเครื่องนะ ตัวนี้ เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมด้วยนะครับ เนี่ย หม้อน้ำอลูมิเนียมเนี่ยแบตก็ลูกเล็กๆนะครับเอามาใส่ แบตแค่60รถคันนี้ก็ขี่ได้ครับ ขี่ได้แต่ ถ้าเครื่องร้อนขี่ไปประมาณสัก3 โล นะฮะ3 โล 4 โลนี่มันจะเร่งไม่ขึ้นนะครับ แต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับต้องลองหาสาเหตุ อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมมา ลองเอาแบตใส่ครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีไฟสตาร์ทได้ไหมนะฮะ อันนี้ผม เอาบางทีผมเอาแบตลูกอื่นมาใส่อย่างเงี้ยนะผมก็เลยต่อ สายเพราะว่าตรงนี้มันจะ เป็น แบตเตอรี่ เขาเรียกอะไรล่ะ LR อย่างนี้นะฮะตัวนี้มันเป็น L มั้งเอ้ยตัวนี้เป็น R แต่ถ้า L นี่มันจะใส่ไม่ได้ครับเพราะว่าแบตขั้วตรงนี้มันสั้น ผมก็เลยเอา ตัวนี้มาใส่ นะฮะ <laughs> ต่อดัดแปลงนะครับแต่ถ้าตรงรุ่นมันต้องเป็น R นะครับเพราะว่าขั้วบวกมันจะอยู่ข้างหน้าขั้วลบมันจะอยู่ข้างหลังนะครับ มาเดี๋ยวมาลองเครื่องยนต์ครับไม่รู้ว่าจะติดไหม ขาย 35,000 ครับขายตามสภาพนะครับ นี่ฮะ ขึ้นจะช้าหน่อยหน้าแบตน่าจะไม่มีครับ ฝั่งนี้ครับ อันนี้เป็นออโต้นะ ลงออโต้แต่ขึ้นเนี่ยต้องกดค้างนะครับ ไม่รู้เขาว่า เป็นแบบไหนโอ้ฝนตกแล้ว ตกแล้วครับขึ้นดีกว่า ลองสตาร์ทดูครับ นี่ฮะ ติดแล้วนะครับ ได้ยินเสียงไหม เหยียบต้องเหยียบเบาๆนะครับ แรกๆเนี่ยเหยียบปื๊ดนี่ไม่มันจะสะดุดนะ ตัวนี้ เปิดแฟลชเดี๋ยวกันนี่ฮะ พวงมาลัย power นะครับ เบรกมือทำงานนะ แต่ไม่ดับ อาจจะเป็นระบบเบรกป่ะครับ เข็มวัดรอบขึ้นนะ นี่ฮะ รถสตาร์ทติดอยู่นะครับเดี๋ยวถอยดูครับ ปกติไฟมันโชว์อยู่นะข้างหน้า นี่เป็น สั่นๆทัวร์ยังไงไม่รู้ นี่ฮะ ต้องรอให้เครื่องร้อนก่อนป่ะ มันเป็นเพราะสาเหตุไหนนะฮะ แต่ถ้าเครื่องร้อนแล้วก็มันก็โอเคอยู่หรือว่าเป็นอะไรในหมวดอะไรเนี่ย โอ้โหฟรีครับ ไม่มีกำลังเลย โลดิใส่โลดิ โล เอาโลไปอยู่ครับ ฟรีครับ อ๋อฟรีครับ ฟรีครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องครับ มันฟรีครับมันไปออกไม่ได้ครับนะฮะ เนี่ย มันฟรี ปกติก็ขี่ได้อยู่นะครับ ขี่ได้อยู่แต่ขี่ไป 2-3 โลนี่คือเครื่องมันจะเร่งไม่ขึ้นนะครับ เนี่ย อ่ะ ก็ใครสนใจก็ลองมาดูครับนะฮะ strada ครับปี 39นะครับใครจะไปปั้นหรือจะไปซ่อมหรือว่าจะไปเปลี่ยนเครื่องยังไงก็ แล้วแต่ สะดวกเลยนะครับ เนี่ยเครื่องก็เดินลักษณะนี้นะครับ ไปครับผมใครหาอยู่ นะ จะไปปั้นหรือว่าจะซื้อไปเป็นอะไรนะครับใครมีรุ่นนี้อยู่แล้วก็ไปซื้อไปถอดไปอะไรก็ได้นะครับเบาะเบอร์อะไรสวยนะครับตัวถังตัวอะไร สวยครับแต่ผิดแค่เครื่องนะครับ แต่ถ้าเครื่องเป็นเดิมๆมากับมันนี่ผมว่าจะปั้นอยู่นะฮะ ทีแรกว่าจะเอาเครื่องตัวนี้นะครับใส่แต่ทีนี้ผมขายเครื่องไปแล้วนะครับ ก็เลย ยกเลิกโครงการนะครับขอขายก่อนนะครับเพราะว่าผมมีรถเข้ามาใหม่ประจำแล้วครับแต่อันนี้ก็ ถ้าไม่ได้ก็หรือผมมีเครื่องมานะครับได้รถซากรถมาอย่างนี้ก็อาจจะ ไม่ขายนะครับ แต่ตอนนี้ก็ขอปล่อยไปก่อนครับ ใครอยากไปต่อได้ <laughs> ใครไปต่อได้ก็ลอง มา ดูก็ได้ครับ ไปครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากไลค์กดแชร์ครับ นะฮะ กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ ใครอยากได้ อะไรรุ่นนี้ก็ลองเข้ามาดูครับที่ห้วยผึ้งนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับหรือโทรมาก็ได้ครับ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ